แก้วกับก้า ทันบ่ ทันบ่แก้วกับก้า ตา ตามารถไฟ รถไฟมาหาตา อ๋อรถไฟขบวนนี้ติเอาคือเก่าแท้ เอาคือดีแท้รถไฟมาแบบจังหวะเหมาะเหม็งมากเลยอ่ะ
ใครปล่อยคิวรถไฟคะ
เออใครปล่อยคิวรถไฟคือแบบเป๊ะมากเลยอ่ะ ดูดิ เออ ว้าว รถไฟคือเป็น backdrop ให้ดีมากเลยอ่ะ
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ไปแม่กายรถไฟมาแล้วไปกลับบ้าน
มีโอกาสให้
อำนาจเจริญ
ขอบคุณ
กายบ่ บ่
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีศรีสะเกษเป็นขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ 422 ต้นทางจากสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีลำพูนท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1ขอบคุณค่ะ
แล้วผมก็เดินออก ผมเดินออกเลยนะพี่
จีบไปเรื่อยๆจำทำท่าจะไปแต่ตัว
วันที่ 8 เมษายนนี้ใช่ไหมฮะ วันที่ 8 เมษายนนี้นะครับมิวสิก ไม่ขั้นหนึ่งเราเลย หนามันหอน
หนูคิ้วขมวดนะอุ๋ยคิ้วขมวดกลัวพี่เขานะ เล่เหมือนจะเอามือไปแตะแขนน้องแล้วน้องก็แบบอันนี้นิดหน่อยแค่แบบเหยียบแขนแล้วน้อง
โปรดทราบว่าเราเดินข้ามผ่านการระหว่างชานชาลาที่ 1ที่ 2นะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับ
คิ้วขมวดเลยหนู มือไปแตะน้อง ไปเป็นยังบอส อีกทีนึง
โปรดทราบที่นี่สถานีศรีสะเกษก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
อ๋อรถไฟมาสอง
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ไม่ได้หนาลอก แป้งมันโอบแป้งมันฮ้อน
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
มันฮ้อนมันต้องโอบไว้
มองตามพี่เขาเลย มองตามพี่เขาเดินออกไป เออขาดี ยังไม่ได้
น้ำเดินเข้ามา
ต้นน้ำเดินเข้ามาใหม่ใจเด็กออก
เคลียร์ตรงนี้หน่อย
เคลียร์ทางนู้นอะทุกคนเคลียร์เคลียร์เคลียร์
พระเอกถ่าจนหนายื้อแล้ว
เออพระเอกที่หนาเนี้ยทีเนี่ย
ตบแป้งให้ว่าหันนี่
ดีนะพี่โดนตบแป้ง
ก็เมื่อกี้ก็ตบแป้งไง
ก็ตบพระเอกเดี๋ยวหยุมหัวเลย
น้องสกายค่ะเป็นน้องสมัยมานะ
สกาย
สกายค่ะ แอดมินแบบเป็นหวัดแล้วก็
ไปต้นน้ำเข้าไป
พี่น้องลงมาโบกแป้งมาติ
ไม่เจอเจ้าอ่ะ
มาอีกแล้วค่ะอีกคนหนึ่งนะคะ
<laughs>
ให้เด็กนำ
ผ่านทางสถานีได้ครับ สถานีขอบคุณครับ
ไม่ไหวแล้วร้อนมากเลย เม็ดแล้วปะนี่รถไฟ รถไฟไปแล้ว
สกายนะครับพระเอกครับ อยู่มีหัวใจคิดฮอดของพ่อโจครับ เป็นไงตื่นเต้นบ่ ตื่นเต้นครับ
ฝ่ามาแต่เต่าเลยอย่างมาทัน
มาเหล่านี้มาแต่ 9 โมง
รอบก่อนรอบก่อน
มา
ต่อก่อนรถอ่ะ
สามตัวสี่ตัว
ไปฮอดชัยภูมิ
แมน
เกือบ5 โมงเย็น
ได้เมารถมาแล้ว
พี่น้ำเพชรให้โจทย์ไปว่า ต้องอย่างนั้นนะอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นงั้นอย่างนี้อย่างนี้เอาไปมาดอกมาแต่9 โมงผลนัดเที่ยง <laughs> ญาติพี่เหมียวดา
รอบนี้บ่พลาด รอบนี้บ่พลาด
ไม่พลาดไม่พลาด
แต่ว่ากระถึกจมเนี่ย
เอารถมาเองอยู่
โทรศัพท์มันโทรแล้วอย่าฟ้าวย่างออกจากตู้เด้อมันวางปึ๊บย่างออกทันทีเลย
เราจะแข็งแรงไปเรื่อยๆเห็นป่ะ
เอาพากันเปลี่ยนถอดเราวางไว้ข้างเทิงเด้อมันเอาวางไว้ข้างล่าง
เขาเกิดว่าทันตู่โทรศัพท์
ก็เก่งนะ โบเกิลอีกสามเพลง
ตอนนี้ยังร่างกายเรายังไหวเรายังไม่ง่วงไปเลย
สาวสวยไป
เราได้นอนแล้ว2 ชั่วโมง
อันนั้นอร่อยนะ
ฮะ
ไอ้กินอันนั้นอ่ะ
ก๋วยจั๊บเหรอ ก็ได้อยู่เหรอ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าผู้ชายอยู่ร้านเมื่อกี้คือดีปะล่ะไม่ใช่ผู้ชายหรอกเป็นลูกสาว
ใช่ เหรอลูกสาว
หยอ
จะไปละ โอ้เราไปไป
หยุด
มีสาร
ครับพี่โรครับต้นน้ำต้นน้ำครับ ต้นน้ำครับ standby ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวพี่จะยื่นมือไปจับแล้วก็เดินเข้า ถอยไปโน่น แล้วเดินมานะเดินเดินไปอ่ะ จำ
ยืนแอบมองจากตรงนั้นแหละมองสถานการณ์ไว้ก่อนพอเขาจะเริ่มลวนลามก็ค่อยเข้ามานะ โอเค
เดี๋ยวผมเทเอาเข้า
ตอนลามตรงนั้นก็ได้
ต้นน้ำถอยไปอีกตรงนู้นไปตรงคุณตานู่นเลยคุณตานู่นเลยพี่ให้คิวเข้ามา
นี่เป็นหนังเนี่ย
โอเคครับ
เป็นหนัง
กล้อง speed and action
อ๋อครับ
ไม่ครับกล้องไม่ครับ
มาคนเดียวกัน
กล้องไม่ครับ
ต้นน้ำมา
มีการเรียกครับ เดี๋ยวผมใช้สายตาก่อนนะพี่
ได้ได้ได้มา เข้ามา ลาม
เอากล้องรบกวนรบกวน ไปคุณไปนั่งคุณถ่ายให้คุณกล้องด้วย